แล้วแล้วเมนูเซียนเบ็ด ต้มปลาค่อใหญ่
ใส่ขี้โมกนำ ใส่ขี้โมกนำ
ก้อยไข่มดแดง แจ่วปลาร้าหอมๆ
เงินโทรศัพท์
ใส่ปลาค่อใหญ่
ถือออกมาตัว
ใส่เจ้ามาดู ได้อยู่บ่ มันอยู่บ่ เบิ่งแหน่ โซ่แหน่ โอ้โห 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 โอ้โห
ซิดได้
เอาใส่ถุงไว้
นี่ ตัวซิดได้
เอาใส่ถุงไว้ มันจะ เมนูต้มปลาลูกชาย เตรียมเครื่องพร้อมแล้ว ต้มใส่มะขามอ่อน เหลือปลากำลังคั่ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พร้อมต้มตัวเดียวนี่ติ
โอ้ย บ่เบิดเลย
<laughs> ย่านบ่อิ่มขี้โพดติ
ปานนี่ท้องอืด ได้ปลาหมอม ต้มกะคู เอาหยังก็ปิดกะคูเหมือนไหม
เจ้าถาดนะ พระถาดนะ
โอ้ บ่รู้เลย
ฮ้อนแล้วนะ
มันเป็นหอยจูบเลย
ได้หรือยัง โอ้ย คือได้หลายเลย มา โอ้ย มะขามยักษ์ วาด เอามาใส่ ข้าวโพดแท้ เอา ฮ้อนแล้วลง
ค่อยๆ ว่าปลาหูหรือปลาแม่
ลง เออ มันระเบิดใช่ไหมเนี่ย เฒ่า ต้มปลา ฝีมือเด็กน้อยซุมื้อนี้ นี่ล่ะ เคี่ยนั้นลงน้ำนี่ติล่ะ เอาบ่วงแม่เคี่ย เคี่ยมันลงน้ำ เออ พออยู่ บ่ต้องคนมัน ไว้หั่นล่ะ
ลงไปเนื้อสีขาวเลย
ต้มปลาค่อใหญ่ โอ้ย สุดยอดเลย อันแผนกเก็บมะขาม ไก่ตื่นแล้วเนาะ แม่นได้อยู่ เก็บมะขามใส่ต้มปลา มะขามส้ม อ้ายไปเก็บมะขาม ดู โอ้ สมพอมันหอมละ หอมแล้ว ต้มปลาค่อใหญ่ ฝีมือเซียนเบ็ด โอ้โห ตัวใหญ่อีหลี
เจีย
ใส่ผักหอมได้ หอมแล้ว
เอ๊ะ ใส่
เอาบ่วงแตะๆๆๆ ให้ผักหอมลง ซิมดูล่ะ ซิมได้ได้ล่ะ เอากระเป๋าที่ขาคุณสาย เป่า ซิมว่าแซ่บบ่ ซิม ส้มบ่ บ่ส้มบ่ แจ่ว
คือว่านั่น
แต่ว่ายาเนาะ